สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดหวานมีตอนที่ สิบเก้า นะคะ ของเรื่องแม่นางน้อยหนีฉางมาฝาก ทุกท่านที่สนใจค่ะ ก็ตอนจบในตอนที่ สิบแปด ก็คือโอหยางจื่อยู่นะคะ มาคาดคั้นเอาความจริงกับเย่หลงแล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงตอนที่กำลังถามหาที่มาของเงิน หกร้อย ตำลึงทองที่เย่หลงได้มา เป็นเงินของใคร เย่หลงก็บอกว่าเจ้าของเงินน่ะเขาก็ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงหรอกว่าเป็นใคร เขาเอาเงินมาให้แล้วก็บอกแค่ว่าให้เขาไปที่ศาลเพื่อไปเป็นพยาน จากนั้นภาพตัดมาที่เยี่ยนเหวินซิวค่ะ นำซุปไก่มาให้ซูเหวินอี้อีกแล้วนะคะ แต่ว่าเยี่ยนเหวินซิวก็พบว่าซูเหวินอี้หนีออกไปจากห้องแล้วค่ะ ภาพก็ตัดมาที่ซูเหวินอี้ค่ะ ที่ตอนนี้เขาแอบเข้าไปในคุกนะคะ แล้วก็ไป แล้วก็ได้พบกับโอหยางจื่อยู่ด้วย แล้วเขาก็ขอร้องให้โอหยางจื่อยู่ช่วยเหลือคดีอาชญากรรมของเซี่ยเสี่ยวหนีโอหยางจื่อยู่ก็บอกซูเหวินอี้ว่าเขาอ่ะจะทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วไม่ต้องกังวล โอหยางจื่อยู่นะคะ เห็นซูเหวินอี้มีท่าทีรุกลี้ลุกลนค่ะ แล้วก็กระวนกระวายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะคะ ก็เกิดความสงสัยว่าไอ้เจ้าเป็นอะไรไปหรือเปล่า แต่ซูเหวินอี้ก็ปฏิเสธค่ะ แล้วก็รีบเดินออกไปทันทีเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยโอหยางจื่อยู่ก็มาพบกับเซี่ยเสี่ยวหนี แล้วก็รู้สึกโกรธมากค่ะที่เห็นว่ามือของมือและนิ้วมือของเซี่ยเสี่ยวหนีเนี่ยแดงไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าเซี่ยเสี่ยวหนีก็ยิ้มแล้วก็ขอให้โอหยางจื่อยู่ช่วยเฉิงเทียนแล้วก็หยวนเซียงออกไปให้ได้ โอหยางจื่อยู่มองไปที่เซี่ยเสี่ยวหนีแล้วก็สัญญาว่าจะต้องช่วยนางออกไปให้ได้ แต่ว่าเซี่ยเสี่ยวหนีนะคะ นางเอกของพวกเราเธอปลงแล้วค่ะ เพราะว่ากำหนดประหารชีวิตก็ออกมาแล้ว นางจึงกล่าวลาโอหยางจื่อยู่นะคะ ว่าต่อไปเนี้ยนางคงไม่ได้พบเขาอีกแล้วโอหยางจื่อยู่รู้สึกปวดหัวใจมากเลยค่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ศาลนะคะ ที่วันนี้ก็เย่หลงก็มาที่ศาลค่ะ เพื่อมาสารภาพว่าเขาอ่ะมีในครั้งที่แล้วคือมีอาการหลอนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เห็นเซี่ยเซียวหนีฆ่าคนค่ะ เขาไม่ได้เห็นค่ะมากับคำให้การนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าเซี่ยเซียวหนีอยู่กับใครในคืนที่เกิดเหตุทันใดนั้นค่ะ โอหยางจื่อยู่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเซี่ยเซียวหนีอยู่กับเขาในวันนั้น และเขาเป็นคนไปส่งเซี่ยเซียวหนีกลับไปที่บ้านด้วย เมื่อเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่เห็นว่าเป็นอ๋องลั่วนะคะ ทุกคนก็รีบคุกเข่าลงแล้วก็รีบปล่อยเซี่ยเซียวหนีทันทีเลยหลังจากนั้นโอหยางจื่อยู่ก็ต้องการจะพาเซี่ยเสี่ยวหนีไปหาหมอโดยเร็วที่สุดค่ะ แต่ว่าเซี่ยเสี่ยวหนีนะคะ ก็รีบพูดว่ามันดูจะไม่เหมาะสมนะ แต่โอหยางจื่อยู่ก็ไม่สนใจมันละค่ะ ซูเหวินอี้นะคะ ที่แอบดูอยู่ด้านหลังอ่ะ พอเห็นภาพโอหยางจื่อยู่สนิทสนมกับเซี่ยเสี่ยวหนีมากนะคะ ก็เสียใจหนักมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะภาพก็ตัดมาที่ร้านตระกูลฟางค่ะที่ตอนนี้ลุงนะคะลุงป้าหยวนเซียงแล้วก็เฉิงเทียนเนี่ยต่างก็ปลอดภัยกันดีทุกคนแล้วค่ะทุกคนจึงได้ทำอาหารมื้อพิเศษนะคะขอบคุณโอหยางจื่อยู่แล้วก็เซี่ยเสี่ยวหนีก็ในขณะนี้ค่ะมือของเซี่ยเสี่ยวหนีเนี่ยยังไม่หายนะคะยังเจ็บอยู่โอหยางจื่อยู่ก็ปลอบโยนนางค่ะว่านางควรดูแลอาการบาดเจ็บของนางให้ดีจากนั้นจึงค่อยฟื้นฟูร้านตระกูลฟางก็ได้เซี่ยเสี่ยวหนีนางก็พูดกับทุกคนว่านางคิดว่านางอ่ะคงจะไม่ได้มีโอกาสกลับมาอีกแล้วโอหยางจื่อยู่นะคะรีบให้กำลังใจเซี่ยเสี่ยวหนีนางก็บอกว่าเนี่ยตระกูลฟางเนี่ยจะสามารถให้กำลังใจเซี่ยเสี่ยวหนีได้ในอนาคตก็คือร้านจะเจริญรุ่งเรืองได้ในอนาคตนะคะโดยมีเซี่ยเสี่ยวหนีนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของร้านตระกูลฟางเลยถ้านางล้มเนี่ยเฉิงเทียนแล้วก็หยวนเซียงอ่ะก็คงไม่สามารถจะจัดการกับมันได้อีกต่อไป ทางด้านเสี่ยวฉินค่ะคนรับใช้คนสนิทของโอหยางจื่อยู่ก็ได้บอกข่าวกับทุกคนว่าตอนนี้คนทั้งเมืองฉางอันน่ะรู้เรื่องที่โอหยางจื่อยู่ช่วยเป็นพยานให้เซี่ยเสี่ยวหนีแล้วคือกอสซิบกันไปทั่วเมืองแล้วนะคะ โอหยางจือยู่บอกเขาไม่สนใจมันหรอกกับใครจะพูดอะไรก็ช่างมันนะคะไม่เป็นไรแต่ข้าสงสัยซูเหวินอี้มากๆเลยเขาต้องมีปัญหาแน่ๆจากนั้นค่ะภาพก็ตัดไปที่ตระกูลซูนะคะซูกงหมิงก็เป็นกังวลว่าเนี่ยเป็นไปได้ว่าเซี่ยเสี่ยวหนีอาจจะกลับมาโดยที่มาเอาผิดทางตัวเองได้นะคะทางตระกูลซูได้เยี่ยนเหวินซิวค่ะก็กังวลเรื่องกรรไกรเช่นกันนะคะจากนั้นภาพก็ตัดมาทางเซี่ยเสี่ยวหนีอีกนะคะทางก็นางก็มาหาเย่หลงค่ะแล้วก็ถามว่าใครอ่ะใครเป็นคนใช้เงินซื้อเย่หลงให้เป็นพยานแต่ว่าเย่หลงก็ปฏิเสธที่จะบอกนะคะเพราะว่าตอนนี้นางก็ตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าช่วยเซี่ยเสี่ยวหนีนี่แหละดังนั้นนางจึงไม่สามารถจะพูดอะไรได้อีกแล้วนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทางซูกงหมิงค่ะตระกูลซูร้าน ซูกงหมิงอ่ะเดินทางมาที่ร้านตระกูลฟางด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็มาบอกให้ร้านตระกูลฟางเนี่ยปิดซะปิดร้านเลิกกิจการร้านเสื้อผ้าไปซะเลยนะเพราะว่าแหล่งของวัตถุดิบแล้วก็สินค้าเนี่ยอยู่ในมือของทางตระกูลซูหมดแล้วถึงแม้ว่าทางตระกูลฟางจะมีคำสั่งซื้อใหม่เนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถจะตัดเย็บของส่งลูกค้าได้รวมทั้งเซี่ยเสี่ยวหนีเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บที่มือหลังจากที่พูดจบนะคะเขาก็กลับไปเลยค่ะซึ่งทั้งซูกงหมิงแล้วก็ซูเหวินอี้เนี่ยทั้งคู่ตอนนี้ต่างก็มีปัญหาเพราะว่าซูกงหมิงเขาไม่ยอมปล่อยให้ตระกูลซูต้องเกิดปัญหาใดๆนั่นเองค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่นางเอกตัวเล็กๆของพวกเรานะคะเซี่ยเสี่ยวหนีที่ตอนนี้นางก็ ลูบๆนวดๆมือของนางที่ได้รับบาดเจ็บมา นางก็ปรารถนาที่จะกลับมาตัดเย็บเสื้อผ้าได้อีกนะคะ ได้ในเร็วๆนี้ นางไม่รู้จริงๆว่าใครนะที่ต้องการที่จะทำร้ายนางนะคะ คือนางก็ไม่รู้จริงๆค่ะ โอหยางจื่อยู่ก็มาหาเซี่ยเสี่ยวหนีนะคะ แล้วก็เห็นว่านางอ่ะเป็นกังวลเรื่องมือ จึงปลอบใจแล้วก็แนะนำให้นางอ่ะออกไป ออกนอกเมืองหลวงสักพักหนึ่งจะได้พักผ่อนด้วยนะคะ แต่ว่าเซี่ยเสี่ยวหนีรู้สึกว่านางอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะต้องหนีสิเมื่อโอหยางจื่อยู่นะคะ เห็นการยืนกรานของเซี่ยเสี่ยวหนีแบบนี้เนี่ย โอหยางจื่อยู่ก็จึงได้แต่กำชับให้เซี่ยเสี่ยวหนีอ่ะไม่ได้รับอนุญาตจากเขานะ ให้สืบหาความจริงเรื่องนี้เพียงคนเดียว คือห้ามไปสืบเรื่องอะไรคนเดียวอีกนะคะ เซี่ยเสี่ยวหนีค่ะ นางก็มองขึ้นไปบนดวงจันทร์ แล้วก็คิดว่าเนี่ยนางอาจจะต้องสามารถอยู่รอด แล้วก็จะต้องดีขึ้นให้ได้โอหยางจื่อยู่ค่ะ ก็จึงบรรเลงเพลงขลุ่ยนะคะ เป็นเพลงที่ไพเราะให้กับเซี่ยเสี่ยวหนีนางเอกฟังนั่นเอง แต่ปรากฏว่ามีอีกคู่หนึ่งค่ะ ก็หวานๆเช่นกันนะคะ ก็คือคู่ของเฉิงเทียน พอเฉิงเทียนได้ยินเสียงขลุ่ยของโอหยางจื่อยู่ เขาก็จับมือหยวนเซียงค่ะ แน่ เริ่มมีโมเมนต์หวานๆนะคะ คู่รองค่ะ จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่โอหยางจื่อยู่พระเอกของพวกเราอีกนะคะ ที่ปลอบเซี่ยเสี่ยวหนีด้วยด้วยเสียงขลุ่ยแล้ว จากนั้นก็เอื้อมมือค่ะ จะไปจับใบหน้าของนางนะคะ แต่แล้วก็เปลี่ยนจากใบหน้าลงมาเลื่อนลงมาเป็นจับที่บ่าของนางแทนค่ะ เซี่ยเสี่ยวหนีก็เช็ดน้ำตานะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่เยี่ยนเหวินซิวค่ะ นางตัวร้ายตอนนี้นะคะ กำลังยิ้มมีความสุขที่ได้ยินว่าพวกเซี่ยเสี่ยวหนีเนี่ยยังทำผ้าแล้วก็ตัดเย็บผ้าไม่ได้นะคะ แม้ว่าพวกเขาต้องการที่จะทำมากแค่ไหนก็ตามค่ะทางด้านตระกูลฟางเนี่ยเฉิงเทียน หยวนเซียง แล้วก็เซี่ยเสี่ยวหนีก็ใช้เวลาหลายคืนแล้วนะคะ ในการที่จะย้อมผ้าขึ้นมาเองแล้วค่ะ เฉิงเทียนก็บอกให้พวกผู้หญิงเข้าไปพักผ่อนกันก่อน เดี๋ยวเขาจะอยู่ที่นี่เพื่อทำงานจนดึกเองนะคะ เมื่อหยวนเซียงแล้วก็เซี่ยเสี่ยวหนีไปแล้วก็ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนที่เยี่ยนเหวินซิวส่ง คือแอบส่งมาเพื่อมาทำลายผ้าของพวกเซี่ยเสี่ยวหนีนี่เอง โอ้โห ตามล้างตามผลาญสุดๆนะคะ โดยเด็กหญิงคนนี้ก็แกล้งมาบอกกับเฉิงเทียนว่านางเป็นสาวใช้ในบ้าน แบบมีชีวิตเลวร้ายลำบากมากๆเลย ตอนนี้นางมีของอยู่ชิ้นหนึ่ง อยากจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อใช้เป็นค่าเดินทางกลับบ้าน คือไม่อยู่แล้วเป็นคนใช้เขาที่นี่ลำบากมากเฉิงเทียนนะคะ ก็หลงกลค่ะ ก็เดินไปหยิบเงินมาให้นะคะ ในช่วงที่เผลอนั่นแหละ ผู้หญิงคนนี้ก็ใส่อะไรลงไปบางอย่างในถังย้อมผ้านะคะ ใส่บนผ้านั่นเอง หลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้นค่ะ เฉิงเทียนก็พบว่าผ้าในถังย้อมสีชาติเนี่ยไอในสีนะคะมันขาดค่ะ คือผ้าที่อยู่ในถังย้อมมันขาดนะคะ เซี่ยเสี่ยวหนีก็เห็นว่ามันมีสารกัดกร่อนอยู่ โอ้โห จริงๆเลย ดังนั้นนะคะ เฉิงเทียนก็จึงเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแล้วว่า อ๋อ เขาหลงกลแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ วันส่งมอบผ้าก็ใกล้เข้ามาแล้ว เซี่ยเสี่ยวหนีแล้วคนอื่นๆก็กังวลมากเลยนะคะ ก็คือมันไม่มีของจะส่งค่ะ แต่ก็ทำได้แค่เพียงต้องพยายามสงบสติอารมณ์ แล้วก็ต้องไปหาซื้อเป็นผ้าสีเทาแบบเดิมๆมาใช้กันอีกครั้งนะคะ ในที่สุดแล้วเนี่ย พวกเขาก็ไม่สามารถจะหาซื้อผ้าได้ด้วยค่ะ เพราะว่าไอ้ตระกูลซูอ่ะ โดยซูกงหมิงกับยายเหยียนเหวินซิวเนี่ย ไปกว้านซื้อมาไว้หมดแล้วนะคะ เซี่ยเสี่ยวหนีก็เลยต้องปลอบโยนทุกคนค่ะว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันต้องมีวิธีแก้ปัญหาอยู่เสมอ แต่ว่าในความเป็นจริงนะคะ เซี่ยเสี่ยวหนีนางเองก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ นางก็ปลอบทุกคนไปอย่างนั้นเองโอหยางจื่อยู่ค่ะ ก็มาหาเซี่ยเสี่ยวหนีนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาจะพาเซี่ยเสี่ยวหนีไปหาใครคนหนึ่ง จากนั้นค่ะภาพก็ตัดมาที่เยี่ยนเหวินซิวนะคะ นางก็บอกกับซูกงหมิงเกี่ยวกับเรื่องที่นางไปทำมาค่ะ โอ้โห มีแต่เรื่องเร็วๆทั้งนั้นนะคะ <laughs> เอาจริง ซูกงหมิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็รอดูว่าเซี่ยเสี่ยวหนีจะแบบสร้างความโง่เขลาให้กับตัวนางเองอย่างไรอีกต่อไปนะคะจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่โอหยางจื่อยู่ค่ะ คือนางก็พาเซี่ยเสี่ยวหนีมาดูคุณป้านะคะ ที่ถูกใส่ร้ายที่ตอนนั้นอยู่คุกข้างๆกับนางเอกอะค่ะ ตอนนี้ออกช่วยออกมาได้แล้วนะคะ ช่วยออกมาจากคุกแล้ว แล้วก็คุณป้าได้ได้ความบริสุทธิ์กลับคืนไปให้นางแล้ว แล้วก็สามารถยึดที่ดินกลับมาได้แล้วค่ะ เซี่ยเสี่ยวหนีก็ดูป้าที่ยากจนคนนั้นอย่างมีความสุขนะคะ ที่เห็นป้าคนนั้นได้ความยุติธรรมกลับคืนมาค่ะ อันนี้ก็คือตอนที่ สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อตอนที่ ยี่สิบ การรักษาสุขภาพดีๆนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ